เพิ่งเห็นตัวจริง
อันนี้คือนั่งรถนานแล้วมันเป็นใช่ไหมคะ
แม่ล้มมีมีล้มแล้วก็ไอ้รถล้มมันก็เลยเป็นตรงเนี้ย
มาซื้อยาครับ อยู่ร้านยา
ปกติมันก็ไม่เป็นไรแต่เนี้ยมันมาล้ม
อำเภอกุฉินารายณ์ครับ
อืมปวดไหมคะ
ปวดอยู่ค่ะแต่มันปวดแล้วค่อยเดินไม่ค่อยได้
ว่าถ้าอยู่ยามมึงไง
เดินไม่ค่อยได้ด้วย
ถ่ายคู่กันเลยครับ เดี๋ยวผมถ่ายให้
ขัดตรงไหนไม่รู้ค่ะมันขัด
เอาวะ
ครับ
เออ
มันกระดูกมันขัด
อยากอาย
ไปไปไกลปะ
อะแต่ตอนที่ล้มไปเอ็กซเรย์ดูแล้วมันไม่เป็นไร
บ่
กี่กิโล
อ๋อ
ยี่สิบกว่าโล
ปวดแค่ฝั่ง
ใกล้ๆทางตรงแลนแป๊บเดียว
ฝั่งเดียวนะ พอเอาตรงนี้ลง
อ๋อเพราะว่าเข่าลงใช่ไหมคะ
พาแม่หน่อยมาหายา
ตอนตอนที่ตอนที่เป็นนี่ได้กินยาไหนเอ่ย
ปวดเข่า
กิน
ไปล้ำใส่นอกมือ
แต่ว่ามันเป็นยาอีกตัวหนึ่งมันเพิ่งมาเปลี่ยน
อำเภอเมวดีครับ
อ๋อ
เปลี่ยนได้ เมื่อช่วงเดือนไหนไม่รู้
อืม
แล้วเนี่ยมันเพิ่งมาปวดเพราะว่าแม่นั่งรถนาน
อ๋อโอเค เอ่อถ้างั้นก็จะเป็นยาตามอาการนะคะเอ่อจะช่วยลดปวดแล้วก็
มีทุกอย่างเลยนะ
จะช่วยลดบวมได้ ยาทาเอาไปด้วยไหมคะ
เยี่ยมไปพี่
ไม่แพ้ยา
ยิงเอาแบงค์น้อยก่อน
นี่ได้จ้ะ
นี่ไงแม่
วิตามิน
ก็เรียกอะไรจ้ะ
แบงค์น้อย
เอาวิตามินซีไปกินบ่
เอาอยู่จากวิตามินซี
เอ้าของเราคือจั่งมีหลายขวดอยู่บ่
เพราะมัน
นี่ดีขวดเดียว ไอ้ วิตามินซี เอาบ่ปลูกไงบ่พันมิลลิกรัมตัวนี้เนาะ
อันนี้น้องมีแล้ว
อันแบบอันนี้บ่
อืม
อันนี้เขาต้องกินสองเทื่อเพราะว่ามันหาร่อย
มันกินแบบไหนคะ
อันนี้กินเช้าแลงหาร่อยเพราะว่ามันหาร้อยมิลลิกรัมอันนี้พันมิลลิกรัมกินแค่เม็ดเดียว
จริงๆมันจะมิลลิกรัมมันเป็นแนว เอาบ่ กินอย่างเดียว
กินอย่างเดียว
เอาตัวนี้ก็ได้ค่ะ
เออเอาพันเนาะ
เอา
พันอ่ะกินเม็ดเดียวแต่ว่าหาร่อยอะกินสองเทื่อ
จ้ะ
แมนน้ำมันปลากินได้บ่
น้ำมันปลามันเป็นแบบไหน
นี่จ้ะ fish oil บำรุงพวกสมอง
น้ำมันตับปลา
อืม
บำรุงพวกสมองระบบประสาทอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แบบ
มันจะกินอยู่แล้ว
เดี๋ยวแต่แม่กินได้พวกไขมันในหลอดเลือดก็ได้
ได้มันบ่
จ้ะ
กินจังไดคะเนี่ย
วันละเม็ด
อันนี้ หนึ่งเม็ดได้เลย
ก่อนหรือหลัง
หลังอาหารค่ะ
อันนี้ก็หลังเหมือนกัน
ใช่หลังอาหารทันทีทั้งสองอันเลย
ใช่ค่ะ
จำซอยกันเด้อ
เดี๋ยวใส่แล้วนะ เดี๋ยวอันนี้จะเป็นแก้อักเสบตัวนี้จะช่วยแก้อักเสบตรงเข่าค่ะ กินแค่วันละเม็ดพอ จ้ะ
ก่อนหรือหลัง
แล้ว หลังอาหารค่ะตัวนี้จะเป็นลดบวมค่ะ เดี๋ยวให้กินเช้าเที่ยงเย็นก็ได้ค่ะอันนี้จะช่วยลดขาบวมด้วยแล้วก็จะช่วยลดอักเสบด้วย
มีทุกอย่างเลยวะร้านนี้
แล้วก็อันนี้จะเป็นยาทาทาเอาไม่ต้องนวด
ยาอาหารเสริม
ถ้านวดเนี่ยเดี๋ยว กล้ามเนื้อจะอักเสบกว่านี้เดี๋ยวทาเอาเดี๋ยวยามันจะซึมเข้าไปในกล้ามเนื้อเอง เดี๋ยวติดฉลากไว้ให้ แผ่นแปะแก้ปวดใช่ไหมนี่จ้ะ แต่ว่าเท่านี้ก็พอแล้วนะตัวตัวเจลแต่ว่า ถ้าถ้าจะเอาแผ่นแปะด้วยก็จะเป็นแบบนี้
มื้อแลงพ้อกันครับ เมวดีร้อยเอ็ด เมยวดีครับ
แผ่นแปะแบบนี้ได้ไหมคะ เอาด้วยเนาะมีสูตรร้อนกับสูตรเย็น เอาเย็นเอาเย็นเนาะ แผ่นประมาณนี้ได้ไหมคะ
ไม่ได้มันจะได้
จะแปะเข่าใช่ไหม
ใช่
น่าน่าจะได้ค่ะแผ่นประมาณนี้ ใช่
เอาเอาสอง
เอาสองเลยเนาะ
มี ยา ยาสระผม
อ๋อผมเออแคร์
ใช่มีอีกเหรอ
รังรังแคใช่ไหม คัน คันเนาะ
มันก็คันเวลาหล้าใช้แชมพูแบบธรรมดาจั่งซี้จ้ะ มันสิมีแบบ
อืม
รังแคขึ้นมาอยู่
มาเอาให้คุ้มเลย นะ
แม่น้อยเอาแพมเพิร์สบ่
โอ้ย ยาแก้ท้องอืดก็มีแต่
อันนี้สองเม็ดเลย
บ่เอาบ่เอา
อันนี้กับ
มันบ่ได้เป็นตลอด
อันที่แล้วที่หนึ่ง
ต้องแบบเที่ยว
เอาแพมเพิร์สบ่เผื่อบ่มีห้องน้ำปวดเยี่ยว
อืม
อันนี้ยังไม่เคยใช้ใช่ไหมคะแชมพู
เฮ้ย
เคยใช้ไหม
เนี่ยอันนี้เค
อันนี้เนาะ
ไนโซโล
เอาขวดใหญ่ขวดเล็กค่ะ
เอาขวดใหญ่
เอาขวดใหญ่เนาะ
ขวดเท่าไหร่อะคะ
เดี๋ยวเช็คให้
สองร้อยกว่าบาทแม่ขวดใหญ่
เอาหาขวดจ้ะ
เอาห้า
สีขาวไม่เสียต่อ
แมนซื้อไว้เลย
มันสิบ่เบิดอายุก่อนบ่
บ่เบิด
โบะโบะปาด
บ่
ปีสองหาสองหกเลยอันนี้เขาจะสองสี่
หมดปีสองห้าจ้ะ
จ้ะ นี่รายการ
มีที่เจาะ
เลือดใช่ไหม
เจาะเลือด
เจาะเลือดเจาะน้ำตาลเนาะแล้ว
เจาะน้ำตาล
เครื่องวัดความดันใช่ไหมคะ
เครื่องวัดความดันมีจ้ะ
เอา
ที่เจาะ
วัดวัดวัดน้ำตาลแล้วก็วัดความดันใช่ไหม เลือกก่อนก็ได้ค่ะฝั่งนี้ <laughs> ลองดูก่อน
แบบไหนยังเขาใช้กันแบบไหน
ว่ายี่ห้อดีหน่อยก็จะเป็นสองตัวนี้สามตัวนี้
อืมอันอันนี้วัดแขนใช่ไหม
ใช่วัดแขนวัดความดันมันจะได้ทั้งเสียบแบตแล้วก็ใส่แบตที่เป็นฐานก้อนนะคะ
อืม
แต่ว่าพวกนี้มันจะรับประกันห้าปีหมดทุกหมดทุกยี่ห้อเลย ส่วนมากตัวนี้ก็จะดีหน่อย จะเป็นของของนอก แล้วก็ตัวนี้จะพูดภาษาไทยด้วย จะอ่านค่าเป็นภาษาไทย พวกพวกนี้อ่านค่าเป็นภาษาไทยให้หมดเลย แต่ว่าพวกนี้ที่สองตัวนี้จะเป็นของนอก
แต่มันแพงกว่า
ใช่ จะติดตลาดหน่อยนะ ถ้าตัวนี้ของออมรอนจ้ะเอาเป็นตัวนี้เนาะ
เจาะน้ำตาลเอาเจาะเจาะปลายเล็บใช่ไหม
ใช่ เจาะปลายนิ้วค่ะ ถ้าที่เจาะก็จะเป็นตัวนี้ก็ได้ มีเป็นเบาหวานไหมคะ
เป็นจ้ะ
เป็นใช่ไหมอืมถ้าแนะนำก็แนะนำเป็นยี่ห้อนี้จ้ะ
โอ้ย ทีมแตกก็ไม่บอล
แม่ถ้าตินแตก
เออ
เออเอามา
ดีอยู่เดะเนาะ ยาทาตีนแตก
แต่ว่าเคยเคยใช้อยู่ไหม
ไม่
ยังไม่เคยใช้ใช่ไหมได้
เอาไปนำ เอาไปไว้ทานะ ตัวใดสีส้มบ่
ห้อยแตก เพราะอะไรตัวใด
จักบาทยี่สิบห้าบาท คือถูก
สองร้อยยี่สิบตัวนี้
แต่ว่าเคยเคยวัดอยู่ที่โรงพยาบาลแล้วอ่านค่า
นี่ยี่สิบห้า
ยี่สิบห้าบาทคือถูกแท้วะ
ใช่ขึ้นเป็นตัวเลขแบบนี้ แต่ว่ามันจะไม่มี
มันดีบ่
ถ้าเป็นยี่ห้อนั้นนะมันจะไม่มี
ดี ของยาอันดีแล้ว
อ๋อใช่
แต่อันนี้ยังไม่เคยใช้ เดี๋ยวแกะให้ดูก่อน อ๋อ อันนี้เจาะง่ายค่ะ อยู่บ้านก็เจาะได้
เอายาทาตีนแตก
เออมันแพ้อยู่
รีบเลยค่ะโอเค
จะมาจอดจ้าอันนี้อันนี้ยกเลยไป
เดี๋ยวเดี๋ยวเปิดให้ดูก่อน
จะเปิดให้เบิ่งก่อนจ้ะ
ลองเลยบ่นี่
ร้องเลยบอก
เอาให้เพิ่นลองให้เบิ่งก็ดีตั่ว
อยู่บ้านก็ต้องไปใช้เองอยู่ดี
เอาเอาเอาร้องว่าแม่
เจาะเบิ่งความดันหรือ หรืออิหยัง
เบาหวานน้ำตาลจ้ะ
อ๋อน้ำตาลบ่ครับ
น้ำตาลเต็มเลยแหละน้ำตาลลายเลยนะเรา
ความดันแปดร้อยบ่
กินข้าวเช้ามาหรือยังคะ
ยัง
เปิดไม่ได้
น้ำตาลเท่าใด
ตาลแปดร้อย
อืม
<laughs> ความดันแปดร้อยน้ำตาลพันแปด
อีหลีบอกคนตัดไปรอดได้บอก
อืมแผ่น
แผ่นก็คือต่างหาก
จ้ะอันนี้
แล้วก็มีแถมให้อีก
อืม
มีเข็ม
นี่เข็มอันนี้ถ่าน เวลาเวลาใส่ก็ใส่เวลาใช้ก็ใส่ถ่านก่อน
แม่ลองบ่
ให้เพิ่นลองให้เบิ่งเลยติล่ะ
ลองเลยไหม
จะได้จะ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 ได้เบิ่งซอยกัน
อือ
จะได้รู้ด้วยว่ามันใช้ยังไง อันนี้เข็มจ้ะ
อุ้ยเต็มกล่องเลย
อันนี้ก็อ๋อมันเออมันเป็นอย่างนี้อันนี้มันจะเป็นแผ่นใช้ได้ยี่สิบห้าแผ่นเลยจ้ะ จริงๆไม่ต้องวัดทุกวันก็ได้แล้วแต่ว่าวันวันไหนกินเยอะก็ก็วัดก็ได้จ้ะอันนี้ปากกาเวลาเวลาใช้ใส่ใส่หัวเข็มเข้าไปก่อนจ้ะนี่มันจะลงล็อกแบบนี้เลย
อืม
จ้ะแล้วก็บิดบิดออกมันก็จะเห็นเข็มแบบนี้แล้วก็บิด
อืม มันยาวไหมนั่น
ไม่ยาวจ้ะนิดเดียว
มีปรับปรับระดับไอ้ความแท้งพร้อมแม่
เวลาใช้ก็หมุนเข็มก่อนอันนี้ความแรงถ้าเลขหนึ่งจะแรงน้อยสุดจ้ะแต่ว่าเราเวลาเราใช้ก็ประมาณสักสามสี่ก็ได้จ้ะ <laughs> ปรับปรับให้มันถึงเลขสี่ก็ได้มันก็จะเจาะมันก็จะความแรงประมาณสี่แต่ว่าเลือดมันก็จะออกง่ายจ้ะ
เนี่ย
อันนี้สำลี
เอาลองเบิ่ง
<laughs> เวลาใช้ก็เอาอันนี้แทงเข้าไปก่อนจ้ะ
นี่จ้ะ
ตัวตัวนี้จะเป็นแผ่น
นี่เอาเอาเส้นนี้เสียบเข้ามาในนี่แม่นี่จ้ะ
เอาลองลองดูก่อน
อย่างเลย
อีอยากอะยาก
น้ำตาลเท่าไหร่พันแปด
พันแปดนี่แหล้ว
แล้วก็ยิงจ้ะกดสีส้มจ้ะเออ
นี่ได้
แล้วก็เอาใส่เลยโอเค
เบิ่งเบิ่ง
เดี๋ยวรอมันอ่านค่าก่อน
เบิ่งเลขเบิ่งบัดนี้
ไอ้เบิ่งเลข
ไม่ใช่คนอุ้ยสามร้อยเลย
อันนี้น้ำตาลจ้ะสามร้อยยี่สิบสอง
ลาย
แต่ว่าถือว่าเยอะมากกินข้าวเลยได้กินอะไรมาก่อนไหมคะ
แม่กินอย่างบ่ว่าหัน
กินมัน
กินมัน
อ๋อแต่ว่ากินข้าวมา
ยังข้าวยังบ่ทันได้กินครับ
แต่แต่ว่ากินพวกน้ำตาลอะไรแป้งน้ำตาลอะไรพวกนี้มามันก็อาจจะสูงหน่อยแต่แต่ระดับนี้ก็ถือว่าสูงเยอะอยู่จ้ะ
ปกติมันเท่าใดครับ
ร้อย
ปกติร้อยกว่าร้อยยี่สิบร้อยยี่สิบ
ร้อย
แต่เครื่อง
อ๋อ
หกจ้ะ
ต่อเครื่อง
แสดงว่าสูง
ยาเบาหวานได้กินไหม
ไม่ไม่ไม่ได้กิน
ยาเบาหวานไม่ได้กิน
มันเยอะมากเลยเยอะแล้วทีนี้มันมันไม่ค่อยมีเวลาไปหาหมอมันไปแต่แบบเนี้ย
แม่นไปไปแต่คอนเสิร์ต
อ๋อ
บ่รู้สิกินแบบใดเช้ากลางวันเย็นแบบใดมัน
ได้แท้
มันมั่วไปเบิด
ต้องต้องต้องเดี๋ยวต้องให้คุณหมอเช็คอีกทีถ้ามีเวลาไปโรงพยาบาลอาจจะต้องไปให้คุณหมอเช็คอีกทีหนึ่งจ้ะเพราะว่าน้ำตาลค่อนข้างสูงเลย
ครับ
สูงเลยนะ
หยุดไหมคะ
ไม่เอา
เอาพลาสเตอร์ไหม
ไม่จ้ะ
หยุดแล้วครับ
อืมหลายแท้
อันนี้ค่อนข้างสูงเลยจ้ะยังไงก็ให้คุณหมอตรวจที่โรงพยาบาลให้อีกทีหนึ่ง เวลาใช้ก็จะประมาณนี้จ้ะ
เลิศ
พอได้อยู่เนาะอันนี้เข็มจ้ะ
เดี๋ยวพ้อกันใหม่คลิปหน้าครับ มื้อแลงพ้อกันอยู่อำเภอเมวดี จังหวัดร้อยเอ็ดครับ
บ้านบุงเลิศบ่
อันนี้ด้วย
บ้านหยัง บ้านหยังจังหวัด
อันนี้เดี๋ยวเดี๋ยวถอดด้วยค่ะ
ตำบลบุงเลิศบ่
อันนี้น่าจะเยอะ
บ่
เดี๋ยวเบิ่งบ้าน
เพราะไม่ได้นอน
ความดันด้วยเดี๋ยวนั่งเดี๋ยวนั่งพักก่อน
เจ้าเอง
จ้ะ
อันนี้น่าจะเยอะ
เพราะว่าถ้าวัดความดันต้องนั่งพักก่อนแป๊บหนึ่ง
พายแม่ไปนั่ง
นั่งพักก่อนแป๊บหนึ่ง
น่าจะเยอะ ความดันพันแปด
นั่นไป
ความดันพันแปด
อุ้ยน้ำตาลไหลแห้ง
เดี๋ยวพ้อกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ
น้ำตาล